โค้ชคะโค้ชคะ มีคนถามมาว่าอยากหารายได้จากช่องทาง TikTok อะค่ะแต่ว่าเขาไม่มีทุนเลยอะค่ะต้องทำยังไงคะ
อืม ได้สิบน TikTok เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคือเขาเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ไม่มีทุนน่ะสามารถหารายได้จาก TikTok ก็ได้นะแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะวิธีง่ายที่สุดเลยนะก็คือการเป็นนายหน้า TikTok นายหน้า TikTok ดียังไงนายหน้า TikTok ก็คืออย่างที่บอกแหละเมื่อกี้คือดีสำหรับคนที่ไม่มีทุนแต่อยากจะหารายได้จาก TikTok เนอะก็คือหมายความว่าเราเนี่ยไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองแต่เราเนี่ยสามารถไปดึงสินค้าเนี่ยจากร้านอื่นๆบน TikTok อะเอามาลงในร้านค้าเราได้แล้วเราก็ทำคลิปแล้วเราก็ติดตะกร้าแล้วถ้าเกิดสมมตินะมีคนมาซื้อของผ่านคลิปของเราเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือที่เราเรียกกันว่าค่านายหน้า TikTok เนี่ยจะได้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเราไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าเลยแต่เราสามารถมีรายได้ได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าคอมมิชชั่นอ่ะเขาให้กันถึง 10-15% เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราขายของได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งเลยคือเราไม่จำเป็นต้องแพ็คของเองไม่จำเป็นต้องตอบแชทเองนะร้านค้าเจ้าของร้านเขาเป็นคนจัดการให้เราหมดแต่เราอ่ะได้รับค่าคอมเต็มๆเพราะฉะนั้นนะถ้าใครที่ไม่มีทุนแต่อยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เสริมจากอาชีพหลักของคุณเองนะแนะนำเลยมาเป็นนายหน้า TikTok ส่วนรายละเอียดว่าสมัครยังไงเป็นนายหน้า TikTok ยังไงเนี่ยติดตามคลิปของโค้ชบีได้โค้ชบีจะมีสอนอยู่เป็นระยะหรือถ้าใครอยากรู้แบบรวบลัดมาให้เลยนะก็ทักมาเรียนคอร์ส TikTok ของโค้ชบีได้นะคอร์ส TikTok ของโค้ชบีเนี่ยมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำเลยนะถ้าสนใจก็ทักเข้ามาถามแอดมินได้นะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์